นะคะไม่ใช่แค่ที่อุดรเท่านั้นแหละค่ะ ไม่ต้องเอาอะไรมาพูดไม่ต้องเอาอะไรมามาอะไรมากมายนะคะเดี๋ยวก็จะได้เห็นพลังทีนี้ก็มีคนพูดตรงนี้ค่ะ บอกว่าทำไมไหนบอกว่าจะมาเลี้ยงหลาน แล้วทำไมมาเคลื่อนไหวทางการเมือง เดี๋ยวคอยดูจะมีคนไปร้องว่าครอบงำพรรคเดี๋ยวจะมีคนไปร้องนู่นนี่นั่นดิฉันบอกว่ามึงไปร้องเลยค่ะ นะคะอยากร้องอะไรมึงไปร้องกันเข้าไว้ให้เยอะๆเพราะถ้ากลัวมึงร้องแล้วไม่ทำอะไรเลยนั่นคือไม่ใช่ค่ะ สิ่งที่วันนี้ทักษิณเนี่ยนะคะกลับมาเนี่ย นะคะที่กำลังทำอยู่ทุกวันนี้คือภารกิจนะคะ ไม่ใช่เสือกทุกเรื่องอย่างที่แกพูด คำว่านะคะตั้งตำแหน่งให้ตัวเองนะคะก็สทรเนี่ย คือท่านนายกทักษิณแต่งตั้งตัวเองนะในตำแหน่งสทรก็คือเสือกทุกเรื่อง คำว่าเสือกทุกเรื่องอย่างเงี้ยนะคะภาษานักเรียนนักเลงเขาบอกว่า กูไม่ยอมมึงแหละ นะกูจะเล่นแม่งทุกเรื่องเลยเอาดิมึงมีปัญญาจะร้องอะไรกูมึงไปร้องเลยเพราะอะไรรู้ไหมฮะอ่ะดิฉันยกตัวอย่าง กรณีของการลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียง บอกแล้วไงคะว่าการไปช่วยหาเสียงนั้นเนี่ยมันก็ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญมันมีผู้ช่วยหาเสียงได้ ถ้าสมมติว่าทักษิณชินวัตรถึงวันนี้ได้ใบบริสุทธิ์แล้ว นะคะใครจะไปโยงชั้นสิบสอง สิบสี่อะไรก็เรื่องของมึงค่ะมึงจะไปโยงชั้นไหนก็เรื่องของมึงค่ะแต่สรุปเลยก็คือวันนี้ทักษิณได้ใบบริสุทธิ์ นะคะแล้วไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ทำไมไปช่วยพรรคเพื่อไทยหาเสียงไม่ได้ ในเมื่อลูกสาวเขาเป็นหัวหน้าพรรค ถ้าสมมุติว่าจะมีการร้อง นะคะที่จะให้เอาผิดทักษิณเรื่องครอบงำพรรค ก็อย่าลืมกูฝากด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะทอนนะคะทอนทิมเท้งเนี่ย ไปช่วยหาเสียงไหม นะคะเท้งเนี่ยไปได้เป็นหัวหน้าพรรค นะคะทอนก็เออไปได้ แต่ถามอ่าอ่าทิมเนี่ยไปได้ แต่ทอนเนี่ยนะคะถูกอะไรฮะทอนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองถูกต้องไหม แล้วยังลามไปถึงช่ออีกอะช่อถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต ที่บอกว่าห้ามนะคะไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนั้นมันหมายถึงตรงนี้ด้วยก็ถ้าช่อนะคะยังไปแหกปากช่วยที่พิษณุโลกหาเสียงได้ทำไมทักษิณจะไปไม่ได้ล่ะ นะคะแล้วยังมีปิยบุตรอีกที่ออกมาพูดทำนองว่าเพื่อไทยต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไปสั่งสอนพรรคตัวเองค่ะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามีคนดูแลอยู่แล้วคือประชาชน ถ้าอยากจะได้อะไรนะคะก็สร้างพรรคของตัวเองให้เข้มแข็ง แล้วก็บอกคนของพรรคตัวเองด้วยว่าอย่าหาเสียงนะคะโดยการที่ดิฉันบอกว่าไปช่วยกันหาเสียงหรือไปช่วยกันหาตีนแต่ละคนพาดพิงนู่นนี่นั่นเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าไม่มีผลงานอะไรจะบอกกับพี่น้องประชาชน แล้วก็การเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่ากี่กี่ กี่สนามแล้วคะเจ็ดสนาม เลือกอบจเนี่ยแพ้เรียบและก่อนที่จะมีการเลือกตั้งจะมีโพลออกมาทุกครั้ง โพลทุกครั้งนะคะที่ออกมาพรรคส้มนำหมด แต่ทำไมพอเลือกตั้งจริงๆทำไมแพ้หมด พอเจอมุกนี้นะคะก็นำไปสู่การกล่าวหา ว่าพรรคฝ่ายตรงกันข้ามซึ่งเขาก็ไม่ได้พูดว่าพรรคไหน ซื้อเสียงตอนนี้นะได้ยินว่ามีห้าร้อยละตอนนั้นเท่านู้นเท่านี้อะไรนู่นนี่นั่นดิฉันบอกว่าถ้ามันมีจริงเนี่ยอย่าแหกปากพูด นะคะ อย่าดีแต่แหกปากพูดหาหลักฐานไปแจ้งกกตเลยค่ะช่วยกันทำการเมืองให้มันสะอาด และคนที่ไปรับและคนที่ไปดูและคนที่ไปฟังปราศัยเนี่ยนะครับดิฉันบอกว่าอุดรแตกขนาดนั้นจะต้องจ่ายเงินซื้อทำไมคะ สิบเจ็ดสนามนะคะขอบคุณมากค่ะคนเสื้อแดง และไม่ใช่แค่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวต้นปีหน้าจะมีการเลือกตั้งอบจทั่วทั่วทั่วประเทศด้วยนะ ดิฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่ามันจะได้มาสักสักสักจังหวัดไหมล่ะ ซึ่งก็น่าจะมีหลุดมาบ้างไม่เป็นไร นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้เห็นนะคะการออกมาแถลงการของอ่าอ่าโพอุดร ซึ่งก็มาจาก น่าจะเป็นสถานศึกษาสถาบันศึกษา เขาบอกแล้วว่าเขาไม่เกี่ยว นะคะเห็นไหมคะแค่นี้ก็หน้าแตกแล้ว โพทำโดยใครคะโพทำโดยอาจารย์ซึ่งอาจจะเป็นอาจารย์ที่ เท่าที่เข้าไปดูมีคนขุดมาแล้วนะคะว่าคนที่ทำเนี่ย อดีตเคยนะคะเป่านกหวีด เป่านกหวีดเสร็จแล้วไม่สาแก่ใจทำอะไรไม่ได้วันนี้มาแดกส้ม แล้วก็มาทำโพล ทำไมถึงใช้วิธีนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจว่าคุณจะส้มทั้งทั้งทั้งอุดรเนี่ยคุณก็ไม่ต้องมาทำวิธีนี้ ในขณะที่พรรคเพื่อไทยเขาแค่ไปพูด ว่าเออเขาจะทำอะไรทักษิณจากไปสิบกว่าปีวันนี้พี่น้องเนี่ย ตอนนั้นมีควายหลายตัวตอนนี้เหลือควายกี่ตัวเดี๋ยวคนอายุเกินหกสิบดิจิตอลวอลเล็ตอาจจะได้ก่อนแค่นี้ก็ตายแล้ว การลงพื้นที่ของ ท่านนายกทักษิณดิฉันจะบอกเลยค่ะว่าไม่ใช่แค่อุดรแล้วค่ะที่จะแตกอ่ะเดี๋ยวจะมีอีกหลายที่ และที่ทักษิณพูดนะคะฟังไว้เลยนะคะ รัฐบาลนี้อยู่ครบเทอมแน่นอน นะคะ รัฐบาลนี้อยู่ครบเทอมแน่นอนเอาอะไรมามั่นใจล่ะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ นะคะส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่มีความขอบคุณนะคะสำหรับคนที่แชร์ให้ สำหรับคนที่มีความพยายามในการที่จะทำให้ พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะด้อยค่าหรืออะไรก็แล้วแต่ คือวันนี้นะคะด่ากระทั่งการขึ้นขึ้นเครื่องบิน ขึ้น low cost ก็ด่าอีกว่าสร้างภาพ ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นเครื่องบินส่วนตัวหรืออะไรก็ไปหาว่าเขาอวดรวยก็คือมึงจะเอายังไงกันแน่ นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันถึงได้บอกว่าถ้าถ้าสนใจเสียงนกเสียงกาซึ่งวันนี้ท่านนายกทักษิณเขาบอกว่าเสียงหมาเห่า ดิฉันก็มองว่าเออแม่งก็เป็นเหมือนหมาเห่าจริงๆอะนะคะถ้าไปสนใจพวกนี้ก็ไม่ต้องทำอะไร มันไปสนใจถึงขนาดว่าเขาเนี่ยนะคะโอ้โหทำไม ทำเป็นมาสร้างภาพขึ้นสายการบิน low cost เขาจะขึ้นหาแล้วก็เรื่องของเขาไหม นะต่อให้เขาขี่ควายเทียมเกวียนก็ไม่ไม่ใช่เรื่องของมึงค่ะ นะคะทีนี้มันมาถึงประเด็นตรงนี้ค่ะพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมีคนพูดถึงเรื่องการครอบงำพรรค ซึ่งการครอบงำพรรคเนี่ยดิฉันบอกว่าถ้ากลัว นะคะก็ไม่ต้องทำอะไรกันถูกไหมคะเพราะว่าแม้กระทั่งจะไปคุยกับลูกสาวซึ่งวันนี้ลูกสาวเป็นนายกก็เดี๋ยวก็จะหาว่าเขาเนี่ย ไปครอบงำไปซุบซิบอะไรกับนายกคือได้หมด นะคะดิฉันถึงบอกว่าการลงพื้นที่ที่อุดรนั้นเนี่ยถูกฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยนะคะมันแหย่แซะมาว่าก็แสดงว่าไม่มั่นใจละสิ ว่าที่นั่นเนี่ยตัวเองจะชนะถึงต้องลงไปตั้งสองครั้ง ในขณะเดียวกันไม่เห็นโพลเหรอนะว่าโพลเดี๋ยวบอกคนอุดรจะเลือก คือจะเลือกส้มไม่เลือกไม่เลือกทางฝ่ายเพื่อไทย นะดิฉันพูดอย่างนี้ค่ะว่าที่อุดรเนี่ย จริงเลยนะคะที่บอกว่าแม้ทักษิณไม่ลงอุดรก็ชนะ ที่อุดรชนะไม่ใช่เป็นเพราะว่าคนนะคะเขาเห็นว่าพรรคเพื่อไทย มาจากทักษิณหรือไม่ใช่เป็นเพราะว่าอุดรเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดง และไม่ใช่เป็นเพราะคนเสื้อแดงเยอะ ไม่เกี่ยวค่ะ แต่เป็นเพราะว่าคนอุดรนะคะเขาเลือกเพื่อไทยเขาไม่เลือกอีกพรรคหนึ่ง มันอยู่ที่ประชาชนเลือกค่ะมันไม่ได้อยู่ที่ใครเลย แล้วการลงพื้นที่ของทักษิณครั้งนี้นะคะมีหลายอย่างที่มีการปราศัยออกมาแล้วทำให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่น ดิฉันพูดเลยค่ะว่าตลอดระยะเวลาที่ทักษิณไม่อยู่เนี่ยสิบแปดปีเนี่ย นะคะพรรคเพื่อไทยก็ยังอยู่มาได้เลย แถมชนะการเลือกตั้ง นะคะก็เพิ่งมาแพ้เอาปีหกหกนี่เองซึ่งทักษิณบอกเลยค่ะว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุมันเป็นเรื่องที่สมัยหน้าปีเจ็ดสิบไม่มีแน่นอน นะคะ ดังนั้นดิฉันถึงพูดไงคะว่า ดิฉันเชียร์พรรคเพื่อไทยและดิฉันเชียร์ถูกต้องแล้ว เนื่องจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะก็มาถูกต้องตามกฎหมาย พรรคการเมืองที่วันนี้พยายามโจมตีพรรคเพื่อไทยนะคะบอกว่ามีการเอาทักษิณมาอะไรนู่นนี่นั่นดิฉันถึงได้บอกไงคะว่าก็ใช่ไง แล้วการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบเนี่ยนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นอีก ลองไปดูนะคะว่าวันนี้พรรคการเมืองที่ทำงานกันอยู่ในวันนี้เนี่ย แม้กระทั่งกลุ่มกปปสหรือแม้กระทั่งศัตรูอย่างพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้ก็มานั่งเป็นรัฐบาลอยู่ด้วยกัน ในสมัยหน้าปีเจ็ดสิบเนี่ยดิฉันบอกว่าคนที่เข้ามาอยู่กับพรรคเพื่อไทยเท่านั้นถึงจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาได้รับการเลือกตั้งเข้ามาอีก นอกนั้นไม่มีค่ะ นะคะแล้วถ้าสมมุติว่ามันเกิดพูดจริงๆนะคะตามภาษาชาวบ้านกวนตีนกันมากนะ ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะอำนาจหรือไม้ตายอยู่ที่นายกก็คือ ไม้ตายของนายก คือยุบสภาค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะวันนี้มีกระแส ที่เริ่มจะพูดถึงการยึดอำนาจและรัฐประหาร ไม่ได้ไม่ดีมึงไม่ถูกใจมึงมึงก็บอกว่าเดี๋ยวจะมายึดอำนาจประเทศชาติจะเป็นยังไงก็ช่างมันซึ่งเมื่อก่อนมีคนเห็นด้วย แต่วันนี้แม้แต่คนที่เกลียดทักษิณก็ยังมองว่าการยึดอำนาจ ไม่ใช่ทางออกของปัญหา คือแก้ปัญหาไม่ได้ นอกจากแก้ปัญหาไม่ได้แล้วปัญหาที่มันสั่งสมมาในทุกๆครั้ง นะที่มีการรัฐประหารเนี่ยมันก็สั่งสมมาจนเป็นมรดกให้ลูกให้หลานคุณอยู่ทุกวันนี้ที่ต้องใช้หนี้กันยันลูกยันลูกยันหลานเนี่ยมันเกิดจากรัฐบาลไหน นะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกเลยค่ะว่าเลือกพรรคเพื่อไทย เพื่อไทยส่งใครลงเลือกหมดค่ะไม่มีข้อแม้ไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากมายแค่นั้นเอง